และสำหรับนะคะในหนึ่งนโยบายค่ะของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะท่านได้ห่วงในเรื่องของมหานครแห่งความปลอดภัย ครั้งนี้ค่ะในการลงพื้นที่ของทางฝ่ายต่างๆใน 50 สำนักงานเขตของกรุงเทพมหานคร ในเรื่องป้ายเหล่านี้นะคะบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะถึงความสำคัญความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้น หรือผลพวงหากตั้งแบบผิดที่ผิดทางจะเกิดปัญหาอะไรกับประชาชนบ้าง ทราบว่าจากการลงพื้นที่มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าป้ายที่มีการตั้งอย่างผิดกฎหมายแบบนี้สร้างความเดือดร้อนหรือว่ามีเหตุให้เกิดขึ้นกับประชาชนที่พบเจอด้วยนะคะหัวหน้าฝ่ายปกครองเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าลงพื้นที่เจอปัญหาอะไรบ้าง
ครับ ก็เกี่ยวกับการป้ายล้อเลื่อนนะครับของสถานประกอบการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับจะเป็นอู่ซ่อมรถหรือ
ค่ะ
ผู้ประกอบกิจการต่างๆที่จะพบเห็นก็คือว่าเจ้าของป้ายนะครับก็เป็นผู้ที่เป็นเจ้าของป้ายผู้ครอบครองป้ายนะครับส่วนผู้ที่นำป้ายออกมาตั้งนะก็จะเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทนะครับ
ค่ะ
การนำป้ายมาตั้งบางครั้งขาดความใส่ใจนะครับแล้วก็แทนที่จะตั้งแนวในก็ออกมาตั้งที่สาธารณะทำให้ลุกล้ำสิทธิ์ของผู้ใช้ทางเท้า
ค่ะ
จากการที่ลงพื้นที่นะครับก็จะพบว่าป้ายต่างๆเหล่านี้นะครับพอใช้มานานก็จะมีลักษณะที่มีการรั่วการไม่สภาพไม่สมบูรณ์ของ
ค่ะ
ปลั๊กไฟต่างๆนะครับทางเราก็ได้เข้าไปกำชับกวดขันประเด็นที่สำคัญก็คือป้ายเวลาพายุหน้าฝนจะมีลมกันโชก
ค่ะ
ผู้ป้ายที่ตั้งเอาไว้เนี่ยครับเวลาโดนลมกันโชกเนี่ยก็จะเลื่อนออกมาพ้นจากจุดที่ตั้ง
อืม
นะครับแล้วก็จะไปก่อให้เกิดการละเมิดกับยานพาหนะหรือว่าประชาชนผู้ที่ใช้ทางเช่นล้มไปโดนรถบ้างนะครับเลื่อนไปล้มไปโดนรถครับลักษณะอย่างนี้ก็จะเกิดเป็นคดีความกันระหว่างเจ้าของรถกับเจ้าของป้ายนะครับทางฝ่ายเทศกิจนะครับก็จะได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากก็จะได้เข้าไปประชาสัมพันธ์แนะนำตักเตือนนะครับให้ติดตั้งอยู่ในแนวของตนเอง
ค่ะ
หากพบนะครับหากเจ้าที่พบก็ดำเนินการ แจ้งให้แก้ไขนะครับหรือจับกุมยึดอายัดเข้ามาเป็น
ค่ะ
ของกลางในคดีนะครับ
ค่ะ อ๋อเราจะได้เห็นนะบางทีคือในจุดของพื้นที่ที่เป็นชุมชนแล้วก็อาจจะเป็นอาคารพาณิชย์ต่างๆต้องลองนึกภาพว่าคือบางร้านทุกร้านเวลาทำธุรกิจก็อยากจะทำป้ายให้คนได้เห็นให้สะดุดตาคือร้านหนึ่งทำได้อีกร้านหนึ่งก็จะทำด้วยแล้วก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันหรือใหญ่
ที่ให้สะดุดตา สะดุดตาครับ ใช่ครับ
ครับ
ขึ้นแบบนั้นนะคะที่อาจจะเป็นปัญหาทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการตั้งวางทั้งผิดในพื้นที่มีประชาชนที่แบบเดินทางสัญจรสะดุดล้มป้ายบ้างหรือในช่วงหน้าฝนแบบนี้ที่ท่านเป็นห่วงคือบางครั้งถ้าไม่ได้มีการตรวจสอบความปลอดภัยอาจจะเกิดไฟช็อตไฟรั่วได้
ใช่ครับ
อันนี้เราก็จะเป็นการเข้าไปลงพื้นที่ให้ข้อมูลกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
อย่างนี้ก็ต้องทราบว่าทั้ง ผู้ที่ติดตั้งต้องคอยดูแลเลย ถ้าเป็นป้ายไฟจะต้องมีการวางในลักษณะไหนคะถึงจะถูกต้องค่ะ
ครับก็ตามที่แจ้งให้ทราบในเบื้องต้นป้ายไฟก็ต้องวางแนบชิดติดกำแพงหรือก็วางในเขตแดนกรรมสิทธิ์ของป้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ลุกล้ำมาที่สาธารณะนะครับหรือทางเท้านะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับเจ้าประชาชนนะครับที่เดิน
ค่ะ
ครับที่ใช้
บนทางเท้านั้นๆนะครับ
ทางเท้าสัญจร
ครับ
ค่ะ และอย่างถ้าเป็นร้านอาหารหรือร้านกาแฟไม่ได้เป็นป้ายไฟแต่แบบเป็นเหมือนเป็นกระดานที่บอกถึงรายการอาหารแบบนั้นล่ะคะ ตั้งอยู่นี่ผิดกฎหมายไหมคะ
ก็ทุกป้ายทุกประเภทนะครับควรจะตั้งในทางเท้า
ค่ะ
ไม่แก้ไขนะครับ
ค่ะ
ควรจะตั้งในที่ของตนเองนะครับไม่ควรตั้งในบนทางเท้า
ค่ะ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายขนาดใหญ่ขนาดสูงนะครับเขตแดนกรรมสิทธิ์ถ้าลอยอยู่บนอากาศก็ควรอยู่ใน เขตแดนของเจ้าของผู้ประกอบการนั้นๆครับ
ค่ะ อ๋อ จะติดรอยอยู่บนอากาศก็คือต้องอยู่ใต้หลังคาของเรา
ครับ
ชายคาของเราเท่านั้นถึงจะถูกต้อง
ครับ
มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าในพื้นที่เขตลาดพร้าวส่วนใหญ่ธุรกิจไหนหรือป้ายแบบไหนที่เราตรวจสอบพบเจอว่าต้องเข้าไปพูดคุยบ่อยๆ ตักเตือนบ่อยๆ เห็นว่าทำผิดบ่อยๆ บ้างคะ
มันทุกประเภทนะครับ
ค่ะ
ครับ ป้ายไฟทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ
ทุกร้าน
ร้านอาหารใช่ร้านอาหารอู่ซ่อมรถร้านประกอบการต่างๆเราเข้า โดยทุกร้านเหมือนกันหมด
ค่ะ
ครับโดยการแบ่งเจ้าที่นะครับเข้าทุกวัน โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนต้องเพิ่มความถี่ นะครับเพราะว่าเราก็เกรงปัญหาอาจจะเกิดไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าลัดวงจรหรือกระแสไฟฟ้ารั่วจากสายที่เดินออกจากร้านมาถึงป้ายนะครับ
ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันเหนื่อยเลยเนาะ เพราะว่ามีประชาชนอาศัยอยู่เยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็มีแหล่งชุมชนเยอะมากทีเดียว
ครับ
อย่างนี้ถ้าอยากจะฝากถึงให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตา ช่วยดูแล แล้วก็สามารถแจ้งข้อมูลกลับมายังฝ่ายเทศกิจที่ทางสำนักงานเขตลาดพร้าวมีช่องทางทางไหนไหมคะ ว่าถ้าประชาชนเห็นว่าอันนี้แหละมันเดือดร้อนมันขวางอยู่ที่หน้าบ้าน หรือมันเกิดปัญหาดูลักษณะแล้วอาจจะเกิดอันตรายได้กับเด็กเล็กที่อยู่ในบริเวณนั้น ให้ติดต่อแจ้งมายังทางเขตลาดพร้าวได้อย่างไรบ้างคะ
ครับก็เดี๋ยวนี้ ช่องทางในการแจ้งเหตุนะครับมีไม่ว่ามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นสายด่วน
ค่ะ
155 หรือว่าจะ inbox เข้ามาใน Facebook ของฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตลาดพร้าวก็ได้นะครับก็ทาง
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายเทศกิจนะครับยินดีสำนักงานเขตลาดพร้าวยินดีที่จะ เข้าไปตรวจสอบนะครับดำเนินการแก้ไขปัญหาเหตุเดือดร้อนรำคาญต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ของพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ ทุกท่านครับ
ค่ะ และสำหรับในฝ่ายเทศกิจของทางเขตลาดพร้าว นอกจากเรื่องป้ายแล้วมีปัญหาไหนที่มีประชาชนร้องเรียนเข้ามามากที่สุดไหมคะ อยากให้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนมีเข้ามา ขอความช่วยเหลือจากทางฝ่ายเทศกิจยังไงบ้างคะ
ในปัจจุบันปัญหาก็ มีหลากหลายนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง การจอดรถบนทางเท้าผู้ค้าหาบเร่แผงลอยความไม่เป็นระเบียบของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ทางเรานะครับในฝ่ายเทคนิคเราได้รับเรื่องร้องเรียนมาไม่ว่าจะเป็นจากศูนย์ร้องทุกข์ นะครับ1555หรือว่าจาก เฟซบุ๊กต่างๆนะครับหรือว่าแม้แต่การแจ้งมาที่ฝ่ายเทคนิคโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็จัดเจ้าที่สายตรวจนะครับออกไปตรวจสอบในเบื้องต้นอันไหนแก้ไขได้ก็รีบแก้ไขให้ก่อนถ้าส่วนบางอย่างไม่สามารถแก้ไขให้เรียบร้อยได้นะครับเราก็จะแจ้งให้ผู้ร้องเรียนได้ทราบนะครับว่าอยู่ในขั้นตอนไหนของการแก้ไขนะครับเพื่อให้ผู้ร้องเรียนนะครับได้รับความสะดวกสบายที่สุดเท่าที่ทางสำนักงานเขตลาดพร้าวเราจะแก้ไขให้ได้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเห็นว่าเคยเป็นผู้ร้องเรียนเหมือนกันค่ะท่านใช้ 1555 โทรเข้าไปมีการประสานมากับผู้ที่ร้องเรียนตลอดแต่ขอให้ผู้ที่ร้องเรียนเนี่ยแจ้งให้ชัดเจนว่าอยู่ตรงไหนพื้นที่อะไรซอยอะไรมีแหล่งข้างเคียงเป็นอะไรคือบอกพิกัดมาให้ชัดเจ้าหน้าที่จะได้ลงไปถึงนะคะแล้วก็ได้มีการทำการแก้ไขทีนี้ค่ะเราได้ทราบว่าปัญหาของการตั้งป้ายเนี่ยผิดที่หลังจากเราเข้าไปพูดคุยส่วนใหญ่ทางเจ้าของป้ายเจ้าของร้านมีการให้ความร่วมมืออย่างไรกับเจ้าหน้าที่บ้างคะ
ครับ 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 ครับ
ครับในเรื่องการให้ความร่วมมือของเจ้าของป้ายนะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
ในพื้นที่เขตลาดพร้าวนะครับผู้ประกอบการส่วนมากก็หวังที่จะทำธุรกิจของตนเองให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็จากที่ได้รับคำแนะนำของเจ้าที่เทศกิจนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งป้ายก็พบว่า
ค่ะ
ผู้ประกอบการในพื้นที่เขตลาดพร้าวให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะดำเนินการจัดเก็บป้าย นะครับแล้วก็มาติดตั้งป้ายในที่สาธารณะนะครับมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น สังเกตได้จากเรื่องร้องเรียนต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องป้ายเข้ามาในพื้นที่เขตลาดพร้าวน้อยมากนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันน้อยมากแล้วก็
ครับ
ซึ่ง จากการที่ระบบต่างๆระบบ AIS ที่รับเรื่องร้องทุกข์นะครับ จะในปัจจุบันก็จะเป็นเรื่องเหตุรำคาญในเรื่องอื่นซะมากกว่าครับ
ค่ะ ถามคุณสมยศนะคะว่าอยากให้ฝากถึงผู้ประกอบการที่จะเป็นทั้งหน้าใหม่ในพื้นที่เขตลาดพร้าวว่าหากจะเข้ามาดำเนินการธุรกิจอยากให้ช่วยปลุกจิตสำนึกหรือว่าฝากถึงว่าจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดการสร้างเหตุเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านค่ะ
ครับ ครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือขอความร่วมมือนะครับผู้ประกอบการทุกประเภทนะครับการตั้งป้ายโฆษณาหรือก็ตั้งวางสิ่งใดๆในที่สาธารณะก็ขอให้คำนึงถึง ประชาชนผู้ใช้ทางเท้าเป็นหลักนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกของประชาชนเป็นหลักนะครับให้คำนึงถึงตรงนั้นครับ
ค่ะเดี๋ยวถามท่านหัวหน้าฝ่ายนะคะคุณภัควัฒน์ค่ะอยากให้ฝากถึงประชาชนในพื้นที่เขตลาดพร้าวค่ะว่าสำหรับในทุกวันนี้หากมีเรื่องเดือดร้อนรำคาญใจหรือว่ามีอยากจะฝากถึงประชาชนว่าขอความร่วมมืออย่างไรบ้างเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามที่สุดในพื้นที่เขตลาดพร้าวค่ะ
ครับ ทาง ขอในการความร่วมมือของทางประชาชนในเขตลาดพร้าวเกี่ยวกับให้เกิดความสวยงาม
ค่ะ
ท่านเมื่อครั้งที่ เดือนที่ผ่านไปนะครับ
ค่ะ
มีฝนตกนะครับน้ำท่วมขังในพื้นที่เขตลาดพร้าวท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับก็ได้เข้าลงพื้นที่ในพื้นที่เขตลาดพร้าว
ค่ะ
หลายครั้งนะครับสิ่งที่ท่านพบเห็นก็จะมี1ขวดพลาสติก
ค่ะ
ถุงพลาสติกแล้วก็เศษขยะต่างๆที่ลอยมาตามลำคลองแม่น้ำลำคลองที่ไปอุดตันตามท่อระบายน้ำมีเป็นจำนวนมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางไม่ว่าจะเป็นสำนักการระบายน้ำหรือว่าทางเจ้าที่ของฝ่ายโยธาของสำนักงานเขตลาดพร้าวก็ได้เก็บขยะแต่ละครั้งเป็นจำนวนมหาศาล
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วตรงนี้แหละครับจะฝากพี่น้องประชาชน
อืม
ครับในพื้นที่หรือในกรุงเทพมหานครนะช่วยกันนะครับโปรดอย่านำ ขยะนะครับ
ค่ะ
ปล่อยลงตามแม่น้ำลำคลองนะครับหรือตามถนนนะกรุณานำขยะต่างๆไปทิ้งในภาชนะที่จัดไว้รองรับนะครับหรือใส่ถุงดำไปทิ้งในจุดที่กำหนดไว้ตามเวลาที่กำหนดเท่านี้กรุงเทพมหานครก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับและก็กรุงเทพเขตลาดพร้าวก็จะสวยงามนะครับและน้ำก็จะลดปัญหาน้ำท่วมขังได้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะในวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณภัควัฒน์ ภัทรวานิชหัวหน้าฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตลาดพร้าวค่ะคุณสมยศอุณาธรวัฒนกุลเจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการด้วยนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะเชื่อว่านะคะหัวใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะคงจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะว่าหลักๆคืออยากให้กรุงเทพมหานครสวยงามลดปัญหาน้ำท่วมขังรอการระบายลดปัญหาในอุบัติเหตุต่างๆอยู่ที่ท่านค่ะจิตสำนึกของท่านนะคะไม่ทิ้งค่ะแล้วก็ช่วยกันนะคะดูแลรักษาในพื้นที่ของเขตด้วยสำหรับในวันนี้ค่ะรายการเจาะประเด็นนะคะหมดเวลาลงแล้วติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
10 โมงถึง 10 โมงครึ่งค่ะวันนี้ดิฉันเสาวลักษณ์แก้วภูทรนะคะลาไปก่อนค่ะและเราทั้งแขกรับเชิญนะคะทั้งสองท่านค่ะลาคุณผู้ชมไปนะคะในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ